พรบกัญชา มีประสิทธิภาพมากกว่า
อืม
การที่รัฐบาลไม่วิเคราะห์เลยเนี่ยแต่ก็ฟันธงไปแล้วนะครับว่าเป็นยาเสพติดเนี่ยสำหรับเราแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันมีนัยยะ เนื่องจากว่าเวลาเอากลับไปสู่ยาเสพติดมันผูกขาดได้
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เอาเป็นพรบเนี่ย มันต้องกำหนดได้เป็นสิทธิของประชาชน ต่อให้กำหนดเงื่อนไขก็ตามแต่ต้องไม่กีดกันผู้ใด แต่เมื่อไหร่เป็นยาเสพติดเนี่ยมันมีสถานะของการกีดกัน และไม่มีสถานะของการเปิดกว้างได้เลยครับฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าประเด็นนี้รัฐบาลไม่ทำตามหลักการ
อืม อืม
แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่เราเสนอมาตลอดก็คือว่า จะคุมแบบไหนเนี่ยให้แฟกต์วิทยาศาสตร์เป็นตัวบอก เช่นเทียบง่ายๆเลยกับสองสิ่งครับที่อยู่กับสังคมเราคือเหล้ากับบุหรี่ รัฐบาลให้เหล้ากับบุหรี่อยู่กับสังคมแล้วอยู่กันมานานแล้วเข้าถึงได้ทุกซอกทุกมุม
อืม
ลองมาดูข้อมูลวิทยาศาสตร์นะครับว่าเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกันแล้วเนี่ยกัญชาบุหรี่และ แอลกอฮอล์อะไรดีกว่า อะไรข้อดีข้อเสียมากกว่าอะไรที่มีคุณสมบัติในการรักษาร่างกายมากกว่า
อืม
ถ้าพิสูจน์มาแล้วนะครับกัญชาร้ายกว่าสองเรื่องนั้น เอากลับไปสู่ยาเสพติดเลยครับเราไม่ห้ามแต่ถ้าพิสูจน์แล้วมันไม่ได้ร้ายกว่าก็ให้กัญชาอยู่กับสังคมภายใต้การควบคุมนะครับภายใต้การควบคุมโดยกฎหมายระดับพรบซึ่งเป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับของกฎหมายไทยเนี่ย
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยข้อเสนอของเราก็คือว่าอยากให้รัฐบาลกลับมาสู่ข้อเท็จจริงและหลักการเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่กำหนดแบบนี้นะครับปัญหาไม่ได้แก้เลยนะครับ
อืม
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำหนดยาเสพติดเราก็ลงสู่ใต้ดินเหมือนเดิม ปัญหามันก็ยังเกิดเหมือนเดิมครับ และที่สำคัญในประเทศอังกฤษเมื่อสักสี่สิบปีที่แล้วด้วยซ้ำไปครับกำหนดแบบนี้เลย
อืม
เอาเป็นยาเสพติดแล้วก็ให้ใช้ได้ทางการแพทย์ แต่เวลาเป็นยาเสพติดแล้วใช้ได้ทางการแพทย์เนี่ยมันมีเงื่อนไขประกอบก็คือว่าต้องถูกสั่งจ่ายโดยแพทย์แผนปัจจุบันและกัญชาที่จ่ายจะต้องมีมาตรฐานที่แพทย์รับได้คืออะไรครับคือกัญชาจากบริษัทยา
อืม
ฉะนั้นปรากฏการณ์ในประเทศอังกฤษก็คือว่ากัญชาแทนที่จะกลายเป็นของประชาชนกลายเป็นของบริษัทยาและคนอังกฤษไม่มีปัญญาซื้อเพราะราคาสูงมากเหมือนกันครับคุณสมศักดิ์จะบอกว่าใช้ทางการแพทย์ได้แต่ใช้ในพรบเงื่อนไขยาเสพติดนะครับคุณต้องมีหมอมาจ่ายและหมอ
อืม อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้รังเกียจกัญชาต่อให้มีหมอไม่รังเกียจแต่ว่ายาที่เขาจะต้องจ่ายผู้ป่วยเนี่ยต้องมีมาตรฐานที่เขากำหนดซึ่งคือใครที่ทำได้ไม่ใช่ประชาชนแต่คือบริษัทยาทั้งหมดทั้งหลายนี้เนี่ยก็คือกลไกที่จะทำให้บริษัทยาควบคุมปริมาณการตลาดมูลค่าการตลาดเนี่ยแสนล้านของกัญชา
อืม
ทั้งทั้งที่กัญชาเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่กับมนุษย์มา
อืม
สี่พันเจ็ดร้อย ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ
อืม
และในภาคใต้เองและในทุกภาคเนี่ยมีตำรายากัญชาที่ใช้กันมาตลอด
อืม
ท้ายที่สุดแล้วนะครับเราก็จะไม่ได้ใช้กัญชาเพราะว่าขวดถึง ห้าพัน
อืมครับ
ใครจะไปใช้
ครับ
ในขณะนี้เราก็ทำกันเองครับ
แต่แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาต้องการจะคุมเรื่องสันทนาการนะครับการสูบการอะไรแบบเนี้ยครับ
จริงๆแล้วการคุมสันทนาการเนี่ยนะครับเราควบคุมโดยกฎหมายพรบมีประสิทธิภาพกว่า เพราะอะไรครับเพราะว่าคำว่าสันทนาการของกัญชาคืออะไรคือการสูบครับ และการสูบเนี่ยนะครับเมื่อเราสูบกัญชาไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราหลับครับมันจะไม่ทำให้เรากระเตื้องหรือไปไหนต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดว่าใช้กัญชาเพื่อสันทนาการเนี่ยผมก็ยังงงมาตลอดครับว่ามันก่อผลร้ายตรงไหน เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับผมใช้กัญชาโดยการสูบในการแก้ท้องอืดและไมเกรน ผมสูบเข้าไปเนี่ยนะครับคุณจะวัดว่าคำที่เท่าไหร่เป็นสันทนาการคำที่เท่าไหร่เป็นยารักษาโรคคุณวัดยังไง
อา อืมอืม
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเป็นโรคท้องอืดนะครับผมกินยาแล้วกว่าอีกประมาณครึ่งวันผมหายแต่ผมใช้กัญชาผมสูบสามคำ
อืม อืม
แล้วผมก็หายท้องอืดเลยสามคำนี้ผมก็ทำงานได้ปกติ
อาครับ
อะไรเงี้ยครับมันก็วัดไม่ได้ว่าไหนสันทนาการตรงไหนแบบการแพทย์
เด็กเด็กเยาวชนนะครับผลกระทบเด็กเยาวชน
เด็กเยาวชนเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเราใช้กฎหมายพรบมันควบคุมได้ดีกว่าครับ
อันนี้พูดถึงพรบกัญชาเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เป็นยาเสพติดปั๊บเนี่ยมันเท่ากับว่าถูกเอาไปขังกรงแต่เราต้องไม่ลืมว่ามันมีใต้ดิน แต่ในขณะที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยไม่มีกฎหมายจัดระบบและคุ้มครองเลยนะครับมันทำให้ภัยคุกคามที่เกิดกับเยาวชนมีมากกว่าเดิม
อืม อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เป็นพรบกัญชาเรารู้ว่าปัญหาจริงๆคืออะไรเราเขียนมาตราเพิ่มได้ สมมติว่าผ่านไปห้าปีนะครับแล้วเกิดปัญหาใหม่ซึ่งเราไม่เคยคาดคิดมาก่อน คุณเอากลับเป็นยาเสพติดคุณออกกฎหมายเพิ่มเติมไม่ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกเป็นพรบกัญชาคุณออกกฎหมายประกอบพรบได้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นมาใหม่
อืม อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นกฎหมายที่ยืดหยุ่นกว่า
อืม
แล้วถ้าบอกว่าห่วงเยาวชนเนี่ยกฎหมายพรบคุ้มครองได้ดีกว่า
ครับอันนี้พูดถึงผลกระทบอะครับดูเหมือนกับว่ากลุ่มพวกพี่ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นผลกระทบในเชิงกับ ผู้ใช้มากกว่าผู้ประกอบการใช่ไหมครับคืออยากอยากรู้ว่ากลุ่มกลุ่มเราที่มารวมตัวกันเนี่ยมันเป็นกลุ่มไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมีสองกลุ่มครับพอๆกันกลุ่มผู้ประกอบการก็คือกลุ่มนักปลูกและนักปลูกโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเปิดร้านด้วย กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มชาวบ้านนะครับซึ่งเราก็ไปอบรมทำยากัญชาไว้หลายพื้นที่นะครับทางภาคเหนือภาคอีสานตะวันออกนะครับก็นี่ก็จะเป็นกลุ่ม ที่ใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับซึ่งใช้กัญชาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอากัญชากลับเป็นยาเสพติดก็จะได้รับผลกระทบทั้งสองกลุ่มทั้งทางธุรกิจและทางยาด้วย
อืม อืมแล้วที่เราบอกว่ากระทรวงก็คือปฏิเสธไม่ไม่อ่าไม่ปฏิเสธข้อเสนอเราในการอ่าเปรียบเทียบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ
อันนี้คือคือยังไงครับคือเรายื่นไปแล้วเขาเข้าใจว่ายื่น
ยื่นไปแล้วครับ
ให้เปรียบเทียบแล้วแล้วยังไงได้รับการตอบกลับหรืออะไรยังไงมาบ้างไหมครับ
จริงๆยังไม่มีการตอบกลับครับแต่นักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีรัฐมนตรีก็พูดชัดเจนนะครับว่า ข้อเสนอของเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยก็เป็นส่วนหนึ่ง และตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยไม่ได้ทำการเปรียบเทียบ ข้อเท็จจริงด้านวิทยาศาสตร์ระหว่างสุรากับบุหรี่แต่รัฐบาลกำลังรวบรวมข้อมูลกัญชาและกำลังจะดูว่ากฎหมายระดับกฎกระทรวงจะคุมกัญชาในนามยาเสพติดอย่างไร นี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำแต่รัฐบาลปฏิเสธการทำข้อมูลเปรียบเทียบและปฏิเสธการตั้งกรรมการร่วมเพื่อทำงานวิจัย
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนว่ารัฐบาลเนี่ยไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับกระบวนการเคลื่อนไหวทั้งหมดณขณะนี้นำไปสู่การคุมยาเสพติดหมดเลยไม่ได้นำมาสู่
อืม
ว่าเราจะต้องมาพูดเรื่อง fact กันใหม่
ครับ
แล้วพิจารณาว่า fact เนี่ยมันควรจะคุมโดยยาเสพติดหรือ fact เนี่ยควรจะคุมโดยพรบมีภาพมากกว่า
อ่า แล้ว แล้วถ้าเขาบอกว่าเอาเข้าไปเป็นบัญชียาเสพติดก่อนเพื่อจะรอการผ่านร่างพรบกัญชาอันนี้เราเราพอจะรับได้ไหมครับ
ไม่มีความจำเป็นอะไรเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอากลับไปยาเสพติดแล้วอีกสามเดือนจะออกมาใหม่เหรอครับคำถามณตอนนี้เนี่ยต่างประเทศก็งงหมดแล้วว่ารัฐบาลกลับกรอก หมายถึงว่าเพิ่งออกจากกัญชามาสองปีนะครับจากยาเสพติดมาสองปี แล้วอยู่ดีๆไม่มีข้อเท็จจริงใหม่เลยแต่คุณก็จะกลับเอาไปอีกแสดงว่าเรากำลังใช้อำนาจไม่ใช้แฟกต์ แล้วถ้าบอกว่าในขณะนี้เอากลับไปคุมก่อนเป็นยาเสพติด
อ่า
แล้วเดี๋ยว สามสี่ เดือนพรบเสร็จเอาออกมาใหม่เนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เอากลับไปสู่ยาเสพติดความหมายคืออะไรในสี่เดือนนี้ก็จับกันจ้าละวัน หมื่นใบอนุญาตขายหนึ่งล้านใบอนุญาตปลูกคุณต้องจับกี่คนประชาชนจะต้องโดนปรับกันกี่คนจากคุณเปลี่ยนกฎหมายสามเดือนเนี้ย แล้วคำถามก็คือว่าไอ้ที่สองปีเนี่ยมันก่อหายนะอะไรกับสังคมก็ไม่มีใครศึกษาครับ
อ๋อไปใบใบอนุญาตก่อนหน้านั้นก็คือถือว่าโมฆะหมดเลยเหรอครับถ้าดึงไปกลับไปเป็นยาเสพติด
โมฆะหมดครับเพราะว่าเราอนุญาตภายใต้กฎหมายปกติครับแต่แน่นอนโดยรัฐบาลก็อาจจะมีเงื่อนไขว่าใครมีอนุญาตอยู่กี่ปีก็ใช้ต่อ หรืออนุญาตหกเดือนก็ใช้ต่ออันนี้ก็เป็นหลักปกติครับแต่แน่นอนที่สุดมันก็จะต้องหายไปโดยระบบอนุญาตเพราะว่ามันจะอนุญาตให้เปิดร้านขายยาเสพติดมันไม่ได้
อืม
อนุญาตให้ปลูกยาเสพติดก็ไม่ได้
อื
แต่ถ้าตอนนี้มันเป็นสมุนไพรย่อมที่จะอนุมัติให้เกิดการปลูกสมุนไพรย่อมที่จะอนุมัติให้เกิดยาร้านขายยาสมุนไพรได้นี่คือความแตกต่างในพืชต้นเดียวกัน
ม ครับแต่แต่เท่าที่เท่าที่ได้รับข้อมูลมาคือเอาเข้าไปก่อนแล้วก็ออกมาเป็นพรบแล้วออกมาเป็นพรบมันก็จะกำหนดว่าทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็เขาจะบอกว่าจะเจอกันครึ่งทางแบบนั้นจะโอเคไหมครับแต่ก็ยืนยันว่าเอากลับไปก่อน
ไม่โอเค เนื่องจากว่าการเอากลับไปก่อนแล้วจะเอากลับมาเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลโกหก เราไม่เชื่อคำพูดของรัฐบาลครับเพราะว่าการเอากลับไปก่อนเนี่ยเขาจะมีกติกาเฉพาะกลุ่มทุนใหญ่ตอนนี้ทำกัญชาหมดเลยครับแล้วเมื่อไหร่ที่กลุ่มทุนใหญ่ได้กติกาเฉพาะเนี่ยเขาจะยอมปล่อยนะครับเราดูเรื่องเบียร์นะครับเขาเคยปล่อยให้ประชาชนหรือเปล่าสี่แสนล้านก็คุมมาตลอดนะครับด้วยข้ออ้างสุขภาพของประชาชน
อ่า อ่า
อันนี้ก็เป็นข้ออ้างเดียวกันเพื่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็ออกกติกาว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเท่านั้นจึงมีสิทธิ์ปลูกกัญชาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะคือใครคือบริษัทยาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องเบียร์คือใครก็คือบริษัทเบียร์สุดท้ายแล้วระบบผู้เชี่ยวชาญในประเทศนี้กำหนดเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อสร้างกติกาให้กลุ่มทุนใหญ่เท่านั้นกัญชาเป็นพอร์ตเดียวกันครับเพราะอะไรครับเพราะมันคือแสนล้านใครๆก็อยากจะคุมมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงด้านวิทยาศาสตร์ถ้าสมมติว่าข้อเท็จจริงด้านวิทยาศาสตร์มันร้ายทำไมกระทรวงปฏิเสธข้อเท็จจริงล่ะครับ
อ่า อืม อืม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 
ถ้าสมมติว่ากระทรวงหวังดีต่อประชาชนจริงๆเนี่ยคิดว่ากัญชามันร้ายจริงทำไมถึงปฏิเสธกรรมการร่วมในการวิจัย
อืม
ทำไมถึงปฏิเสธการวิพากษ์วิจารณ์เครื่องมือ
ครับ
ว่าเราควรจะใช้เครื่องมือในไหนในการคุมทำไมปฏิเสธกลไกเหล่านี้เพราะรัฐบาลรู้
อืม